สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมชื่อเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@ตูน33นะจ๊ะ ค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 3 คู่เลยนะเริ่มที่คู่แรก 1 ทุ่มครึ่งเวสต์แฮม ยูไนเต็ดดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมชนะ 3 แพ้ 2ยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ฟอร์มไม่ได้ต่างกันมากมายนะแต่เวสต์แฮมดูดีกว่าเล็กๆนะ head to head ยูไนเต็ดเหนือกว่านะครับชนะ 3 แพ้เวสต์แฮมไป 2 จากคณะล่าสุดตัวผู้เล่นนะครับเวสต์แฮมวันนี้ในบ้านเคิร์ตซูมาเจมส์วอร์ดพราวส์และกองหน้าอย่างจาร์ดโบเวนส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับราฟาเอลวารานคอบบี้ไมนูแล้วก็รัสมุสฮอยลุนนะคู่นี้เสมอในเสมอกันโอ้โหเจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอสูงมากๆเลยยูไนเต็ดเองเพิ่งจะค้นพบวิธีการเล่นแล้วไม่แพ้ส่วนเวสต์แฮมก็เพิ่งจะแพ้ยับเยินมาวันนี้เจอกันน่าจะตื้อๆตันๆเกรงด้วยกันทั้งคู่โอกาสแบ่งแต้มมีสูงแต่ยังเชื่อว่ายูไนเต็ดดูดีกว่าเล็กๆในมุมเจ๊ดำนะเชื่อว่าบุกมาไม่แพ้และมีโอกาสชนะออกไปได้ด้วยนะเสมอไหนเสมอกันแบบนี้มองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปต่อที่4ทุ่มตรงนะครับท็อตแนมสเปอร์ดวลกับเอเวอร์ตันนะสเปอร์ชนะ2เสมอ1แพ้2เอเวอร์ตันชนะ4แพ้1ฟอร์มต่างกันชัดเจนเอเวอร์ตันดูดีกว่าซะอย่างนั้นนะแม้จะโดนตัดไป10คะแนนแล้วก็ตามนะแต่ล่าสุดชนะรัวๆเลย head to head กลายเป็นสเปอร์เหนือกว่านะครับชนะ2เสมอ3ไม่แพ้เอเวอร์ตันจากคณะล่าสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นครับสเปอร์วันนี้คริสเตียนโรเมโรปาปซาแล้วก็ซนฮึงมินส่วนเอเวอร์ตันนะครับมีเจมส์ทาคอฟสกี้อามาดูโอนาน่าแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตลูวินคู่นี้สเปอร์บังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งที่ทำแล้วโอกาสเสมอสูงมากแม้ว่าสเปอร์เล่นในบ้านก็ตามแต่เอเวอร์ตันช่วงนี้มั่นใจเหลือเกินเพราะนั้นมองทีเดียวนะครับเอเวอร์ตัน ปิดท้ายที่เที่ยงคืนครึ่งนะลิเวอร์พูลดวลกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มเดียวกับอาร์เซนอลเลยจากคณะหลังสุดในทุกรายการ Head to Head 5 เกมล่าสุดที่เจอกันอาร์เซนอลชนะ1เสมอ2แพ้ลิเวอร์พูลไป2นั่นเองแต่ปัญหาของอาร์เซนอลคือเยือนแอนฟิลด์ไม่ชนะมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วนั่นเองนะคือ 11 ปีผ่านไปยังไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยนะเอาตัวไปเล่นหน่อยลิเวอร์พูลวันนี้เวอร์จิลฟานไดค์โดมินิกโซโบสไลแล้วก็โมซาลาส่วนอาร์เซนอลนะครับวันนี้กาเบรียลมาเกาเยสมาร์ตินโอเดอร์การ์ดแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่คู่นี้ลิเวอร์พูลบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อค่าหนึ่งซึ่งทำให้โอกาสเสมอก็มีแต่เชื่อว่าความเด็ดขาดและความเขี้ยวของลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ดูดีกว่าอาร์เซนอลเล็กๆแล้วอาถรรพ์ที่ไม่ชนะที่แอนฟิลด์11 ปีมันน่าจะเป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะนั้นมองเจ้าถิ่นนะครับลิเวอร์พูลสรุป 3 ทีมจะต้องคำเป้านะค่ำคืนวันเสาร์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันและลิเวอร์พูลฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางเรา Toon United featuring กับดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ